เก็บสะสมไว้
อืม
เขาก็จะลืมไปแล้วเขาเก็บจนลืมแล้ว
ก็ นี่เหมือนหลวงพ่อขอบนะ
นี่ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ใช่ไหมเป็นป่านะครับ ข้างหลังแผงพระเป็นป่า ที่ที่ว่าเขาว่าจะสร้างปั๊มน้ำมันไม่สร้างแล้วเหรอ ตรงเนี้ย
นะ
เขาว่าจะสร้างปั๊มน้ำมันไม่สร้างแล้วเหรอ
เห็นว่าเขากำลังขายนะ
เพราะว่าเขาไปสร้างตรงนั้นแทนแล้ว
เออไม่เขาไม่ทำแล้ว ถ้าตีว่าสี่ร้อยโล
ครับ
ตอนนี้ก็ประมาณแปดร้อย
ผู้ชมทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนที่ติดตามช่องสไตล์คนภูธรนะครับ
แต่ว่าแต่ว่าที่ใส่ใจไปสี่ร้อยกิโล
คลิปนี้นะผมก็ยังอยู่แผงพระกับพี่รัฐนะครับแผงพระที่ใต้ต้นมะม่วงครับ
ไปกลับก็แปดกิโล
ริมถนน
ประมาณนั้นเนาะ
ริมถนนพุทธมณฑลสายห้านะครับทางเข้าโรงงานแจ็คสันครับ นี้มันมาดูพระได้ไปถามพระนะครับว่า พระราคาสาม
เดี๋ยวเข้าข้างในก่อนนะพี่นะ
สามองค์ร้อยนี่ได้มายังไงนะ
นู่นเหรออืม
มีประวัติความเป็นมาไปเอามาจากไหนรับมาจากไหนนะครับเดี๋ยวถามวิรัตดูครับ ครับสวัสดีครับวิรัตครับ
สวัสดีครับ
วิรัตครับเดี๋ยว สัมภาษณ์หน่อย มีพระเยอะๆหลายองค์แบบเนี้ย สามองค์ร้อยนะ วิรัตพี่เอามาจากไหน
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ปั๊มเองครับ
<laughs> ป่าแค่สงสัยมีมีเขาเรียกว่ามีต้องมีที่ใช่ไหม
แล้วก็ มีเพื่อนมีฝูงที่ว่า เขาก็ปล่อยพระแล้วก็เขาก็หาตามบ้านมั่งหาตามเพื่อนอีกทีหนึ่งมั่งอะไรเงี้ยบางทีคนอื่นที่ว่าเขา
อ๋อ
แบบว่าเขาขายแล้วเขาเหลือเขาก็เอาไปรวมๆกันเขาก็หาเช่ารวมๆกันมาแล้วก็มาให้เราเหมาอีกทีนึงแล้วก็บางทีเราก็ไปตามบ้านเพื่อนกันที่
อ๋อ อืม
เขามีพระย่อยๆที่แบบเขาขายไม่ได้เงี้ย
อ๋อ
แล้วก็เหมามา บางทีเราเหมามาแล้วเราก็จะมาคัดไอ้ที่ว่าพอจะขายได้องค์ละร้อย
ต้องอ๋อต้องต้องมาคัดก่อนแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่อันไหนที่ว่าเรากะว่าขายได้สักร้อยหนึ่งเงี้ยมาขายเก้าเก้าเงี้ยเราก็คัดออกมา
อ๋อ อืม
ที่แบบย่อยกว่านี้แล้วก็เข้ากองไป
อ๋อ
แล้วถ้าอย่างนี้ก็จะซื้อมาทีละองค์ เนี่ยเช่ามาทีละองค์ทีละองค์
อ๋อ
ตรงนี้ก็เช่ามาจากเนี่ยใน เฟซบุ๊ก แหละ
ในเพจนะ
ใช่
พ่อท่านทวดหมานใช่ไหม
ใช่อันนี้ปีศูนย์เจ็ดของอาจารย์นองวัดไซขาว
ใต้ฐานมีมีอะไรไหม
ใต้ฐานไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
ไม่มี
นี่ก็
โทษมา
นี่หลวงปู่ทวด รุ่นไหนเนี่ย
อันนี้มันก็ต้องนู่นเลยลึกๆเลยแต่ว่าจะใช่เปล่า แค่สวยอะ ได้สวย
อ๋อ เราก็คุยเรื่องพระ นี่ก่อน
อันนี้ก็เช่าอันนี้เช่ามาเป็นองค์เช่ามา
เนี่ย
อ่าวัดปราสาท อันนี้ว่าจะเอามาใช้เอง
พิมพ์สมเด็จโต
อันนี้อันนี้พระบ้านเลยนะ
ปีปีศูนย์หกเนี่ย
ใช่นี่เขาได้บ้านมาเลย
อ๋อ พระบ้านที่ไปเหมางี้ป่ะเหมาหรือว่า
ไม่ใช่
นี่เขาเก็บไว้นานเหรอ
อันนี้เขาเก็บไว้นานแล้ว
อืม สวยเหมือนกัน เอามาแพงไหม
ก็เอามาเป็นพันอ่ะ
พระพิธีดีนะครับ
ครับ
อ่าสวยสวยพระพิธีดี
อย่างนี้ก็เป็นเหมาเหมาเนี่ย
นะ
เขาเหมาบ้านมา
อ๋อเหมาใช่ไหม
เหมาบ้านมาเลยติดติดมา แล้วก็มาเอามาออกมา แบบแยกออกมาไง
แบบพระที่เขาแบบ เขาไม่ ไม่นิยมหรือเปล่าหรือว่าไง วัดไหน
แต่มันเป็นพระแท้
พระแท้ใช่
วัดอะไรเอ่อ พระกิ่งรัตนโกสินทร์ปิ่นเกล้าปีสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า อันนี้ก็มาเดียวกันเนี่ยมาเดียวกับที่เหมาชุดนี้แหละ
อืม อ๋อ
อันนี้ เป็นแจกกฐินปียี่สิบห้าเหมือนกันพระสยามเทวาธิราช
วัดเจ้าบุญเกิดอยู่ที่ไหนไม่รู้
ธนบุรีเปล่า
เออต้องไปดูใน ใน
อันนี้สมเด็จอันนี้บางขุนพรหม ปีสี่เก้าแต่หลังคาถาชินบัญชรเงินนี่เช่าเช่ามาจากวัดพันหนึ่งเมื่อก่อนเก้าร้อยเก้าเก้า
อ๋อ นะ นี่นะ
เช่ามานานแล้ว
ขอชมหน่อย วัดไหน
วัดบางขุนพรหมเอ่อวัด วัดอิน
วัดอิน
เอ่อวัดอิน
โอ้
แผ่นแผ่นนี้คาถาเนี่ยเป็นเงิน
ปีปี อ๋อปีสี่เก้า
ใช่ใช่ ตอนนั้นต้องจองนะ
นะ
ใช่
สวยนะ
ถ้าเป็นทองคำสองพันเก้าร้อยเก้าเก้าบางตอนนั้นนะ
พิธีพุทธาภิเษก สี่เก้าสาม
ก็จะเป็น
หาชินบัญชร
วัดเดียวกับ วัดเดียวกันนี้ แต่อันนี้เป็นเป็นเนื้อเงิน
นี่เนื้อเงิน
ใช่ใช่วัดเดียวกัน เป็นโต
อ๋อนี่ปีปีสามห้า
อย่างเงี้ยเช่าไปเช่ามาเป็นองค์
อ่า
ถ้าอย่างเงี้ยเช่ามาเป็นองค์
แต่นี่คือพระคัดแล้วใช่ไหมคัดแล้วมันอีก
ก็คือเราเอาเอาส่วนหนึ่งอ่ะที่เราจะแบบ ขายได้ราคาหน่อยอ่ะได้ได้ตั้งแต่ประมาณสักร้อยหนึ่งสองร้อยเงี้ย
อืม อ๋อ
แยกมาก่อน
อันนี้อันนี้เพิ่งได้มาใหม่
ได้มาใหม่ ก็เอามาใส่ถุงเพิ่งจะใส่ถุงเสร็จ
ดูยัง อันนี้คัดยัง
ก็ออกมาได้ประมาณสิบยี่สิบชิ้นนะประมาณสิบชิ้น
เช็คแล้ว อ๋อ อ๋อ
ออกมาไม่เยอะก็ที่คัดออกมาเนี้ยเนี่ย นิดๆหน่อยๆไม่ได้เยอะหรอก
มันเพราะอะไรเนี่ย
ข้อศก มันเป็น
ใช่เหรอ
พระบ้านพระหิ้งเลยแบบเนี่ยอย่างเงี้ยเขาก็
อ๋อ
พระมันแท้
เออใช่ใช่
แต่เป็นพระที่เขาเขาเช่าแบบว่าไปทำบุญที่วัดเนี้ยนะ
พระมงคลเทพมุนีเออใช่ใช่ใช่แต่ออกปีไหนไม่รู้นะ
ไม่รู้
ดูยังหาข้อมูลยังได้
ไม่ได้หาเลย อย่างเงี้ยก็คือ เขายังเรียกเขาเช่ามาเขาต้องเรียกมาจากวัดแล้วอย่างนี้ไมคอด
อืมใช่
ปีสี่สิบ ก็แยกออกมา
พระธาตุมะปราง หลังพระเจ้านเรศวรอุ้มไก่พระพิธีใหญ่นะ
พิธีใหญ่นะ
อ๋อได้หนึ่งลง อ๋อมันก็มีแบบหมุนเวียนกันใช่ไหม
จะได้เติมเรื่อยๆแหละเราก็สั่งเขาไว้ว่าถ้าใครมีก็ให้เอามาให้
อ๋อ อืมแล้วเขาแล้วคนที่ไหนเขาไปเอามาจากไหนไม่รู้ใช่ไหม
เขาก็เอาตามเพื่อนเขาทีนึงมั่งแล้วก็คนที่เขารู้จักตามบ้านมั่ง
อ๋อ ไม่ใช่แบบเหมาแบบเป็นถุงนะ
อ่า
แบบนั้นนะ
ก็เหมายกเลยอ่ะเขาใส่ถุงมาเลย
อ๋อ
ใส่ใส่ถุงมาเลย
มันมันมันต้องมีแหล่งนะ แต่
แรงแบบไหน
ที่ว่าเป็นแบบเหมือน เหมือนที่เขาแบบว่า วางจำหน่ายแบบคล้าย ให้บูแบบส่งอ่ะ
อืมเนี่ยบางคนเขาก็นั่ง จำหน่ายอย่างเงี้ยอันไหนที่แบบเขาจำหน่ายไม่ได้แล้วเงี้ยก็ให้ให้เพื่อนเหมาไป
อ๋อ
เหมาไปแล้วก็ต่อมือกันไปเรื่อยๆมันก็จะเหลือเหลือเป็นย่อย
อ๋อ
แบบว่าอันไหนที่แบบว่ามันขายองค์ละหลายๆร้อยไม่ได้เงี้ย
อืม
ก็ต้องให้เหมาต่อ แล้วก็มาเทรวมขายถูกๆสามองค์ร้อย
มีพระสามองค์ร้อยนะ ก็มีน่าจะเกือบพันองค์นะครับ เคยถ่ายไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมาเช็ค ที่ในอยู่ในลัง
แล้วบางครั้งบางครั้งก็มีแบบชาวบ้านอ่ะ
ในกล่องที อ่า
เขาก็ ซื้อมา
อ่า
ซื้อมาแบบว่าไม่มีแบบค่าข้าวค่านมลูกอย่างเงี้ย
อ๋อ เขาก็มาปล่อย
อ่าใช่
อันนี้น่าจะออกจากกรอบ
อ่าออก ไอ้อย่างนี้มันก็อาจจะมีเก๊บ้างแท้บ้างแต่ว่าบางทีแท้ก็ไม่รู้ที่หรอกรู้รู้ว่าแท้แต่ก็ไม่รู้ที่นะ
อ่า ใช่ใช่
อย่างเงี้ยพวกบางทีชาวบ้านเขาก็เก็บสะสมไว้
อืม
เขาก็จะลืมไปแล้วเขาเก็บจนลืมแล้ว
ก็ นี่เหมือนหลวงพ่อขอบนะ
นี่ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ใช่ไหม
อืม มัน
พระพุทธโคดม
พุทธโคดมแต่ไม่ใช่หลวงพ่อขอมแต่ถ้าอันนี้อันนี้หลวงพ่อขอม
อันนี้
ไม่ใช่นะอันอันที่เป็นสายรุ้งเนี่ย
อ๋อนี่เหรอ
อ่า นั่นหลวงพ่อขอมปีสองพันร้อยยี่สิบเนาะ สองพันร้อยสิบ สองพันร้อยสิบ
อืม
อย่างเงี้ย ที่ไหนก็ไม่รู้มันแท้นะ
วรสอืม
อย่างเงี้ยเราไม่รู้เราก็ร้อยเดียวเนี่ยองค์ละร้อย
องละร้อย
อย่างเงี้ย
อันนี้ก็สองสามร้อยใช่ไหม
ใช่อย่างเงี้ยเนี่ยแท้แน่ๆครับ
เออ
แต่จะรู้ไหมที่ไหน
ไม่รู้ ถ้ามีเยอะ นี่ก็ได้มาใหม่ใช่ไหม
อ่า นี่อย่างอย่างนี้ก็ได้มา ที่เขามาหาค่านมให้ลูก
เออ
<laughs> ได้มาสองสามองค์ ได้หลวงพ่อเงินนี่องค์นึง มาด้วยกัน มาพร้อมสร้อยแล้วนะวันนั้นนะ
มาพร้อมสร้อยนี่
ใช่
ข้อเงินดูยังปีไหนเนี่ย
ปีสี่ศูนย์
สี่ศูนย์
เป็น ของวัดบางคลานเลยปีสี่
แล้วเนี่ย รู้ไหม
อันนี้ไม่รู้หรอกเห็น เห็นมันสวยดีก็เอาไปเลี่ยมไว้
อืม
น่าจะเป็นพระ ถูกน่าจะเป็นพระ
ข้างหลังแผงผ้านะครับ เป็นป่านะครับ ข้างหลังแผงผ้าเป็นป่า ที่ที่ว่าเขาว่าจะสร้างปั๊มน้ำมันไม่สร้างแล้วเหรอ ตรงเนี้ย
นะ
เขาว่าจะสร้างปั๊มน้ำมันไม่สร้างแล้วเหรอ
เห็นว่าเขากำลังขายนะ
เพราะว่าเขาไปสร้างตรงนั้นแทนแล้ว
สามสิบเก้าไร่
นี่คือพระที่ยังที่ได้มาใหม่ใช่ไหม
ก็ได้มาเมื่อวานเนี้ย
เมื่อวาน
ดูแล้วมันก็พระมันแท้เยอะนะเป็นดูแล้วลักษณะเป็นพระที่เขาเก็บ
เออ
แบบว่าไม่ได้ซื้อแพงอ่ะ พระ เขาอาจจะ
และ
ทำบุญได้มาแล้วก็อาจจะเช่าบ้าง
ราคา ถามจริงราคาที่แบบ สามองร้อยเงี้ยเหมามาแบบเหมาไปเหมาเหมาประมาณเนี้ย
อ่า อ่า อ่า
แบบเท่าไหร่ เปิดเผย
หมายความว่า หมายความว่า
เนี่ยประมาณที่เราเหมามาเงี้ย เท่าไหร่
มันไม่เท่ากันหรอกแต่ละครั้ง
ไม่เท่ากันใช่ไหม
อ่าก็พันสองพัน
เป็นพันเลยเหรอ
อ่า
อย่างนี้ถึงพันด้วยเหรอ
ถึงที่ พันใครก็จะขายให้
เนาะ
อ่า ถ้ามีเท่านี้ มันก็เกินร้อยองค์แล้วนะแค่เนี้ย
อ๋อ
มันไม่ได้เยอะหรอกมันก็ได้ประมาณ องค์นึงเราก็ได้กำไรห้าบาทสิบบาท
อ๋อ
อย่างเราซื้อร้อยหนึ่งเราก็อาจจะได้ยี่สิบสามสิบ
อืม ใช่
แต่องค์ที่ขายไม่ได้ก็ขายไม่ได้มันก็กองอยู่อย่างเงี้ย
ตัวนี้ เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะ วัดบางโผงผาง ยานนาวากรุงเทพ
มันมีสองเหรียญนะ มีสององค์
วัดทองบน ถนนพระรามสาม นี่เป็นเหรียญ เขาเรียกว่าเหรียญอะไรนะ
พระ
อ่า
พญานาคกับสี
พญานาค
สีสุโธ
อ่าใช่เอ่อ พ่อปู่ศรีสุโธ กับ เจ้าแม่ศรีปทุมมา
เนี่ยมีสองเหรียญ
อ๋อสองเหรียญ เราสายมูสายพญานาคนะครับเนี่ย เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน
อย่างเงี้ยหลวงพ่อแพรอย่างเงี้ย
นะ
หลวงพ่อแพร
อ๋อ หลวงพ่อแพรร้อยปีเนี่ยผงน้ำมัน
ลักษณะแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยมีหลายองค์แสดงว่าเขาทำบุญแล้วได้มาเนาะอย่างเงี้ยนะ
เออใช่เออใช่ใช่ มีหลวงพ่อ กิมลังหลวงพ่อกิมลังอ๋อเนี่ยท่านท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อ หลวงพ่อภาษี
แต่ตอนนี้เรารู้สึกว่าคนจะ ชาวบ้านอาจจะเอาพระมาปล่อยบ่อย มาทั้งลูกทั้งเมียเงี้ย
เศรษฐกิจไม่ดีอ่ะ
เพราะแต่ส่วนใหญ่พระเขาไม่ดังไง
อ่า นี่ตะกรุดสาริกานิ้งทองวคก สองห้าห้าหนึ่งไม่รู้ที่
บางทีเอาลูกมาสองคนลูกเล็กลูกน้อยมาช่วยหน่อย <laughs> พระพระนี่แบบว่า
อ๋อ
เอามาห้าองค์สิบองค์แต่มันดูแล้วไม่มีอะไรเลย
อืม
ทีก็ต้องช่วยสักร้อยหนึ่งสองร้อยก็
เหรอ
สงสารก็ให้เขาร้อยสองร้อย ก็โยนเข้ากองไป
อืม หลวงพ่อเพชร หลวงพ่อตาทิพย์ ก็ไม่รู้ที่
นี่ยังมาด้วยเลย
ครับตรงนี้คือเป็นริมถนน
ยังยังมีแบงค์ห้าร้อยติดมาด้วยเลยเนี่ย
อ๋อ อ๋อนี่นะ
อ่า ได้ได้มาต้องห้าร้อย
<laughs>
ห้าร้อยกีบ
ของเรานะ
ของเรา
ครับตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่แผงผ้าริมถนนพุทธมณฑลสายห้านะผม ตรงข้ามกับตึกอะไรนะ มองไม่เห็นนะใส่แว่นก่อน
บางคนอ่ะบางคนอ่ะเขาก็สงสัยว่า
ตรงข้ามกับ เอส พี Mansion ครับตรงข้ามตึก
ว่าเป็นพระเก๊
เอส พี Mansion และริมตรงนี้คือเป็นทางเข้า โรงงานแจ็คแจ็คสันนะครับ นี่ก็บ่ายสามครับอากาศร้อนนะครับผม ขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ